คุณผู้ชมคะ ChatGPT ที่ถูกพูดถึงกันมากก็แสดงความฉลาดล้ำการตอบโต้กับมนุษย์ได้เก่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีคนถามว่าแล้วมนุษย์จะอยู่ร่วมกับ เอ ไอ ที่จะดึงความฉลาดของมนุษย์ออกมาให้เต็มที่มากกว่านี้ได้อย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชย์ประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ พูดถึงความเก่งของ เอ ไอ นี่หมายความว่า เอ ไอ จะมาควบคุมมนุษย์จะมาอยู่เหนือมนุษย์ไหมคะอาจารย์
ก็มีภาพที่วาดว่าต่อไป เอ ไอ ครองโลกนะครับ และทำให้คนตกงานครับ แต่ผมคิดว่าโลกอนาคตนะครับ จะมีมนุษย์ สี่ สายพันธุ์นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ เอ ไอ ที่แตกต่างกัน และจะมีความเก่งที่แตกต่างกันไปด้วยครับ
เจ้า ChatGPT เนี่ยก็คือ เอ ไอ รูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้กำลังมาเขย่ามันสมองเขย่าวงการการศึกษาอย่างไรคะ
ตอนนี้ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลในวงการการศึกษามากมายทั่วโลกเลยนะครับ เช่นอาจารย์ที่สอนในมัธยมและมหาวิทยาลัยนะครับ ก็กลัวว่าเดี๋ยวนี้นักศึกษาหรือว่านักเรียนนะครับ จะทำการบ้านหรือทำข้อสอบนะครับ โดย ChatGPT คือไม่ได้ทำเองไม่ได้คิดเอง ก็กลัวว่านักเรียนนะครับ จะไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ฝึกทักษะเท่าที่ควร และข่าวที่น่าตกใจก็คือ ChatGPT นะครับ สามารถสอบผ่านแพทย์ได้นะครับ ในการสอบข้อเขียน และเป็นนักกฎหมายก็สอบได้ครับ เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่ามันมีความพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดจนน่าตกใจอย่างยิ่งเลยนะครับ
คนจะต้องปรับตัวอย่างไรคะ เพื่อที่จะอาศัยความเก่งของ จี พี ที หรือว่า เอ ไอ มาทำให้คนเก่งมากขึ้นด้วยนะคะ
คุณณัฐาครับ ผมคิดว่าเราสามารถเรียนรู้นะครับ จะอยู่กับ เอ ไอ เก่งๆ อย่าง ChatGPT ได้จากบทเรียนในอดีตนะครับ เมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า เอ ไอ สามารถชนะแชมป์หมากรุกโลกได้เป็นครั้งแรกนะครับ และหลังจากนั้นมาคนไม่เคยชนะ เอ ไอ อีกเลย คำถามก็คือคนต้องเก่งแค่ไหน เอ ไอ ถึงจะไม่ชนะคนนะครับ คำตอบก็คือถ้าคนสู้ด้วยมือเปล่าหรือสมองเปล่าๆก็จะไม่สามารถสู้ได้ครับ แต่พบว่าถ้าเอามืออาชีพนะครับ คือนักหมากรุกที่เก่งผสมกับ เอ ไอ จะชนะ เอ ไอ ตัวที่เก่งที่สุดได้ครับ และแม้กระทั่งถ้าเป็นนักหมากรุกสมัครเล่นนะครับ ใช้ เอ ไอ ก็ยังจะเก่งกว่าคนที่เก่งที่สุดครับ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือมีอะไรเหนือกว่า เอ ไอ ก็คือไซบอร์กครับ ไซบอร์กเป็นคำที่เรียกคนกับ เอ ไอ ผสมกันครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดในโลกอนาคตก็คือเราควรจะเอา เอ ไอ มาผสมกับทักษะของคนอย่างไร จึงจะมีความสามารถมีผลิตภาพเพิ่มมากขึ้นให้ได้มากที่สุดครับ
แต่ว่าความสามารถที่จะสื่อสารพูดคุยหรือว่าทำงานร่วมกับ เอ ไอ ของมนุษย์แต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ กำลังจะนำไปสู่มนุษย์ที่แตกต่างกันอย่างไรด้วยคะอาจารย์
ผมคิดว่าความสามารถในการใช้งาน เอ ไอ นะครับ จะเป็นตัวกำหนดความสามารถของคนในอนาคตครับ ซึ่งเป็นเรื่องย้อนแย้งนะครับ เราสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา แต่สุดท้าย เอ ไอ มากำหนดความสามารถของเราครับ ผมคิดว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นมนุษย์ที่แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ที่ขอเรียกว่าเป็น สี่ สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่จะมีความได้เปรียบมากที่สุดก็คือคนที่เก่งอยู่แล้ว แล้วยังใช้ เอ ไอ เป็นด้วย คนพวกนี้จะเป็นคนที่ผมขอเรียกว่า Smart Cyborg ครับ จะเรียกว่าชนะทุกกลุ่มเลย กลุ่มที่เก่งรองลงมานะครับ ก็คือปกติไม่ได้เก่งเท่าไหร่ แต่สามารถใช้ เอ ไอ มาช่วยได้ จนทำให้เก่งขึ้นเยอะ กลุ่มนี้จะเป็น Smart User ครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ เป็นคนที่เก่งพอสมควรเก่งอยู่แล้ว แต่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นหรือไม่อยากจะใช้ กลุ่มนี้จะเป็น Smart Human ซึ่งต่อให้เก่งมาก่อน ก็ไม่สามารถสู้คนไม่เก่งแต่ใช้ เอ ไอ คือกลุ่มที่สองได้นะครับ และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มที่เสียเปรียบที่สุดก็คือ ปกติก็ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ยังใช้ เอ ไอ ไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะต้องคิดกับโจทย์ในอนาคตก็คือทำอย่างไร เอ ไอ จะช่วยให้เราทุกคนเก่งขึ้นให้ได้มากที่สุดครับ
แต่ในวงการการศึกษาก็อาจจะกังวลนะคะ ว่านักเรียนอาจจะมี เอ ไอ เป็นตัวช่วย แล้วก็ไม่ได้สะท้อนความสามารถที่แท้จริงนะคะ
ผมคิดว่าก็เป็นโจทย์จริงนะครับ และเป็นโจทย์ที่ภาคการศึกษาก็พยายามแก้ไขกันอยู่ ว่าจะมีวิธีการออกข้อสอบหรือให้การบ้านอย่างไรนะครับ เพื่อให้คนสามารถแสดงความสามารถตัวเองจริงๆ โดยไม่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แต่ว่าผมอยากชวนมองไปไกลกว่าวิธีการในการสกัดกั้นการใช้ เอ ไอ ก็คือทำอย่างไรครับ แม้กระทั่งภาคการศึกษานะครับ แล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานเอา เอ ไอ มาใช้แล้วทำให้คนเก่งขึ้นครับ เอ ไอ ที่เก่งกาจทุกวันนี้จะต่างอะไรกับเครื่องคิดเลขในอดีตครับ ซึ่งแต่เดิมการสอบในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นะครับ ห้ามเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบ แต่ปัจจุบันก็เอาเข้าห้องสอบได้ แล้วข้อสอบพอออกให้โดยใช้เครื่องคิดเลขประกอบได้ ก็สามารถออกข้อสอบยากขึ้นได้ เพราะคนเก่งขึ้นด้วยเครื่องคิดเลขด้วยครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราให้ เอ ไอ นะครับ สามารถใช้ได้ในการศึกษาเด็กทุกวันนี้เด็กมัธยมก็จะเก่งได้เหมือนกับเด็กมหาวิทยาลัย และเด็กมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เก่งขึ้นได้อีกครับ เพราะฉะนั้นแทนที่จะห้ามใช้ เอ ไอ ผมคิดว่าเราควรอนุญาตให้ใช้ เอ ไอ แล้วยกระดับความสามารถวัดความสามารถเมื่อใช้ เอ ไอ แล้วอาจจะดีกว่าครับ เช่นให้เด็กมหาวิทยาลัยนะครับใช้ เอ ไอ แล้วคิดทฤษฎีใหม่ ค้นพบอะไรใหม่ได้หรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยาใหม่ได้หรือเปล่านะครับคนที่ทำงานด้านศิลปะคิดค้นศิลปะแขนงใหม่โดยใช้ เอ ไอ ช่วยได้หรือไม่นะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ เรื่องเอา เอ ไอ มาใช้กลัวว่าจะเป็นการโกง จะไม่ใช่เป็นโจทย์อีกต่อไป เพราะจะทำอย่างไรให้ เอ ไอ ทำให้ทุกคนเก่งขึ้นให้ได้มากที่สุดครับ
ดูแล้วก็มีลู่ทางที่จะนำ เอ ไอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ได้สูงสุดนะคะ ถ้าในระดับประเทศล่ะคะอาจารย์ ประเทศไทยควรจะใช้ เอ ไอ อย่างไรคะ
ก็คงต้องตีโจทย์นะครับว่าคนไทยมีปัญหาหรือมีจุดอ่อนเรื่องอะไรนะครับ ผมคิดว่ามี สองสาม เรื่องนะครับ ที่เห็นกันชัดๆเลย เรื่องแรกก็คือคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ดูจากคะแนนสอบที่วัดกัน เราได้อันดับ หนึ่งร้อย ใน หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศครับ เรียกว่าบ๊วยที่สุดในอาเซียนครับ แต่ chatGPT เป็นโปรแกรมนะครับเป็นระบบ ai ที่เก่งด้านภาษามากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยไม่เก่งภาษาแต่มีคนมาช่วยให้เราเก่งภาษาได้ทำให้คนไทยติดต่อทำมาค้าขายนะครับทำให้รับนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ของอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราบ่นกันมาตลอดว่าประเทศไทยอยากเป็นสังคมดิจิทัลสังคมใช้ความรู้ใช้ข้อมูลเยอะๆแต่เราขาดโปรแกรมเมอร์นะครับเราขาดนักวิเคราะห์ข้อมูลแต่ ai เก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เอาจุดที่เราอ่อนเอา ai เข้ามาเสริมครับเพราะฉะนั้น ai ช่วยไทยได้ขอให้คนไทยใช้ ai ให้เป็นครับ
ในภาพรวมหมายความว่าเราก็ไม่ควรจะกลัว ai แต่ว่าน่าจะเป็นโจทย์ท้าทายนะคะว่าจะอยู่ร่วมกับ ai อย่างไรให้เรามีความสุขแล้วก็ใช้ศักยภาพให้เต็มที่นะคะอาจารย์
ใช่ครับในเชิงของการศึกษานะครับแน่นอนว่าทักษะของมนุษย์แบบเดี่ยวๆโดยไม่ต้องพึ่ง ai ก็ต้องฝึกฝนกันอยู่นะครับต้องมีการวัดผลกันอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับโจทย์ในโลกจริงจะเปิดตำราสู้กันเต็มที่ใช้เครื่องมือทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นคนไทยควรหัดใช้ ai ให้เก่งเอา ai มาช่วยให้คนไทยเก่งขึ้นทุกคนเอามาช่วยเราที่เราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษกันเอามาช่วยเราเขียนโปรแกรมเอามาช่วยเราออกแบบงานยากๆครับแล้วทำให้คนไทยแข่งได้ในเวทีโลกครับคุณณัฐาผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่ถูกครับไม่ใช่โจทย์ที่ว่าจะสกัดกั้น ai กันอย่างไรครับ
ถึงจะพยายามสกัดกั้นก็คงไม่ไหวนะคะอาจารย์เพราะว่า ai มาแน่ๆโจทย์ก็จึงอยู่ที่ว่าแล้วเราจะใช้ ai ให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดอย่างไรค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ